ก็กลับมากับใน อี พี ที่สามนะครับ ในส่วนของ Basic ทรี ดี three D Printer นะครับ ครั้งนี้เราจะมาดูในส่วนของไอตัว ฐานแม่เหล็กนะครับ ที่จะทำขึ้นมาเองนะครับ ผมก็ได้ไอเดียมาจากหลายๆที่นะครับ ก็ลองเอามาทำดู แล้วก็ใช้มาประมาณสัก สอง ปีแล้วนะครับ ในสำหรับดีไซน์แบบนี้ก็ถือว่า work แล้วก็ใช้ได้ดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี part อะไรบ้างนะครับ ที่ต้องใช้ ก็คร่าวๆนะครับ ก็เหมือนเดิม ผมจะทิ้ง รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ อย่างละเอียดว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็จำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆ เช่นพวก Spring Bed Structure Magnetic Sheet Builttak Like Sheet Wheel Spacer หรือว่า Printed Part นะครับ ก็พวกนี้เนี่ยก็จะหาได้จากในลิงก์อ่าโทษทีครับ ก็จะไปดูได้อย่างละเอียดนะครับ ใต้คลิปเหมือนที่ผมบอกไป แล้วก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด part ที่เราจะต้องปริ้นออกมานะครับ ก็ในส่วนวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำในส่วนสีแดงตรงนี้ก็คือตรงฐานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเดินสายพานด้วยนะครับ ว่าสายพานจะต้องเดินยังไง มีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้เดินง่ายขึ้น แล้วก็ maintenance ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ก็เดี๋ยวเอามาแชร์กัน เดี๋ยวเราไปดูกันของจริงดีกว่าครับว่าทำยังไงกันบ้าง
ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้กันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวล้อทั้ง สี่ ล้อนะครับที่เราจะใช้กับตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์ มีตัว spacer นะครับสองแบบก็คือ spacer แบบอ ของห้าน็อตห้ามิลของน็อต เอ็ม ห้า นะครับหนา หก มิลแล้วก็จะมีตัว eccentric nut อย่างละ สอง อันนะครับ มี nylock สี่ ตัว มีน็อต เอ็ม ห้า ยี่สิบห้ามิลลิเมตรสี่ ตัวนะครับ มี washer สำหรับ เอ็ม ห้า อยู่ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า washer เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อต เอ็ม สาม นะครับที่เป็นขนาดความยาวประมาณ สามสิบ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว knob นะครับ เป็น knob อย่างนี้ เอาไว้สำหรับ ปรับตัว bed นะครับ ให้มันมีความสูงแต่ละ corner ที่แตกต่างกัน มีสปริงนะครับ สี่ ตัว แล้วก็จะมีตัว knob ที่ปริ้นออกมานะครับ เป็นอันใหญ่ขึ้น ทำให้เราหมุนได้ง่ายขึ้น ต่อมาก็จะมีตัวปริ้นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ อ่า Z อ่าโทษทีครับ bed carriage หรือว่าตัวที่จะเป็นฐานให้ตัว bed เราวิ่งไปมานะครับ มีสายพานที่เราจะเอามาขึงกับตัวโครงหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัว wrench มีตัว Allen key มีคีม มีตัวเจาะรูนะครับ ดอกสว่าน สาม มิล มีตัว Builttak Like Sheet นะครับ จะเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่เอาไว้ให้เราปริ้น ตัว part เราลงมาตรงนี้ ขนาด สิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนนะครับ แล้วก็จะมีตัว แผ่นแม่เหล็กที่เป็นหนา หนึ่ง มิล เป็นแผ่นแม่เหล็กยางนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นกัน แล้วก็ วัสดุที่เราจะเอามาใช้เป็นตัว bed นะครับ ตัวฐาน คราวนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมเลือกเป็น plaswood หนาในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็ทำการ mark จุดที่เราจะทำการเจาะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าขนาดที่เราจะต้องเจาะเนี่ยเท่าไหร่ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นสว่านสว่านมือนะครับ ที่เราจะเอาไว้ใช้เจาะกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ จะมีตัวหัวแร้งนะครับในการ ที่เราจะ insert ตัว nut นี้เข้าไปตรง part ที่เราปริ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราจะทำกันยังไง มีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันอ้ออย่างหนึ่งครับ ก็คือเป็นตัว zip tie นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าทำไมเราถึงต้องใช้ตัว zip tie ตัวนี้นะครับ มันเป็นเทคนิคพิเศษที่ผมได้ไปเรียนรู้มานะครับ ครับก็ผมจะทำการ heat ตัวหัวแรงขึ้นมานะครับ ให้มันมีความร้อนนิดนึง แล้วเราจะทำการ insert ตัว nut นี้นะครับ เข้ากับตัวที่ปริ้นออกมา จะทำให้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น แล้วเวลาที่เราหมุนนะครับ จะได้ละเอียดขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับ ผมทำรูออกมาให้มันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้เป๊ะมาก เดี๋ยวเรารอหัวแรง ร้อนขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ให้ทำการเอาหัวแรงเนี่ยจิ้มลงไปที่บริเวณรูน็อตนะครับ แล้วก็รอให้มันฮีตตัว น็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะลงไปนะครับ แล้วก็พยายามกดให้มันตั้งฉากมากที่สุดนะครับ อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการปิดหัวแรงแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คตัวผลกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ ก็การที่เราใช้วิธีการ heat press ลงไปเนี่ย หรือว่า insert nut ลงไปด้วยความร้อนนะครับ มันจะทำให้ มันจะอยู่แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันหายร้อนกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็วางทิ้งไว้ก่อน ต่อมาส่วนต่อมานะครับ ที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของฐานแม่เหล็กนะครับ คราวนี้ฐานแม่เหล็กที่เราจะมาดูกันเนี่ยจะประกอบไปด้วยสี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ แผ่นแม่เหล็กสองแผ่น ฐานที่เป็นวัสดุของเรานะครับ จะอันนี้เนี่ยต้องแนะนำว่าให้มันเป็นฐานที่แข็งแรงนะครับ ไม่สามารถบิดได้นะครับ ก็คือหนานิดนึง ของผมเนี่ยใช้เป็น plaswood นะครับ เป็น material ที่ค่อนข้างที่จะ popular ในวงการของ robot นะครับ เราก็จะมีตัวแผ่นสติกเกอร์ที่เราใช้สำหรับตัว รองฐานปรินเตอร์นะครับ ก็จะได้เห็นทั่วไปตามพวก แผ่นที่มากับตัว Ender สาม นะครับ หรือว่า ในเครื่องปริ้นจีนต่างๆนะครับ ก็จะมีแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นยี่ห้อแรกที่ทำออกมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นของ Builttak นะครับ ก็ลองไป search ดูกันได้ อันนี้ผมสั่งมาจากจีนนะครับ แล้วก็เอามาตัดให้เป็นขนาด สิบห้า เซนคูณสิบห้า เซนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เอาวัสดุที่เป็นโครงหลักของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นแผ่นนี้ของผมนะครับ มา วัด ให้ห่างจากตัวขอบนะครับ ด้านละหนึ่งเซนทุกด้านนะครับ แล้วก็ mark รูไว้ จากนั้นก็ใช้ ดอกสว่าน เอ็ม สาม นะครับ ในการเจาะรูลงไป ก็ทำการเจาะรูทั้งสี่รูนะครับ หลังจากที่เรา mark แล้ว อันนี้ผม mark มาก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะโอเค ก็คราวนี้ก็เจาะเดี๋ยวผมจะทำการเก็บตัวงานนิดนึงนะครับ ให้มันเรียบร้อย ด้วยคัตเตอร์นะครับ เราก็จะมาเก็บงานให้มันเรียบร้อย โดยการตัดให้มันเรียบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูตัวน็อตกันนิดนึงดีกว่า ตัวน็อตนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตที่มีหัวใหญ่กว่า นะครับ หัวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เป็นหัวเรียบนะครับ ใครที่มีดอกเจาะ chamfer เนี่ย ก็ให้แนะนำว่าเจาะ chamfer ลงไปนะครับ ทำให้ตัว material เนี้ยมันสามารถยัดน็อตลงไปได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำกับตัวนี้นะครับ พอดีว่า hardwood เนี่ยมันตัดง่ายๆด้วยคัตเตอร์ได้เลย ผมจะทำการ carve หรือว่าทำการเจาะรูนิดๆนะครับ มันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วตัวของเราเนี่ยมันจะประกบลงไปนะครับ ทำให้ไม่ได้เห็นตัวตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร อ่ะนะครับ ก็ให้มันลงไปประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่า หนึ่งเซน เอ้ยหนึ่งมิลนะครับ ที่มันจะพอโผล่ขึ้นมาได้ ก็ยังถือว่าเป็นในช่วงที่รับได้นะครับ เดี๋ยวผมทำสี่รูแล้วเรามาดู step ถัดไปกันต่อนะครับ อ่ะนะครับ ผมก็ได้ทำการ เจาะซีรูนะครับ ให้มันสามารถเอาน็อตลงไป flush กับตัว plate ตัวนี้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูใน step ต่อไปนะครับ ก็คือ การติดแผ่นแม่เหล็กลงไปนะครับ ผมก็จะเลือกแผ่นแม่เหล็กมาแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะติดลงไปแบบนี้นะครับ ติดลงไปกับเพจตรงนี้เลย เขาจะมี adhesive หรือว่าเป็น แผ่นกาวสองหน้านะครับ ติดมาให้ก็ค่อยๆลอกนะครับ ปกติวิธีการที่ผมทำเนี่ยก็คือผมจะลอกแบบนี้นะครับ แค่นี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดนิดนึงนะครับ จะได้ให้มันเป็นพื้นที่ที่สะอาด นี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ผมจะทำการเช็ดตรงพื้นผิวตรงนี้นะครับ ให้มันสะอาดแล้วก็ไม่มีฝุ่นก่อนนะครับ หลังจากที่เราเจาะไปมันอาจจะมีฝุ่นหรือว่ามีไขมันจากมือเรานะครับ ที่ไปติดอยู่ ก็ใช้ทิชชู่นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ฉีดเช็ดลงไปบนพื้นผิวที่เราจะติด แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะค่อยๆแปะแบบนี้นะครับ อ๋อ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะแปะอย่าลืมนะครับ ผมจะทำการใส่น็อตทั้งสี่ตัวลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่มีโอกาสใส่น็อตนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ แปะนะครับ ใช้เวลา ค่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว แล้วก็พยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ก็ค่อยๆดึงตัวแผ่นกาวออกมานะครับ แล้วก็รีดไป อย่าให้มีฟองอากาศนะครับ หลังจากนั้นจะสังเกตได้ว่าบางจุดที่มันมีน็อตนะครับ มันจะเป่งออกมา ผมจะใช้วิธีการเอาคัตเตอร์นะครับ กรีด กรีดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บริเวณน็อตที่มัน นูนขึ้นมา ครับก็เหตุผลนะครับที่ผมให้ใส่ตัวน็อตเข้าไปก่อนนะครับ เราจะได้รู้ได้ว่าตัวรูอยู่ตรงไหนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะใช้วิธีการเจาะรูเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมถนัดวิธีนี้มากกว่านะครับ เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็หมุนมาข้างใต้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัว washer นะครับ มาใส่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในส่วนของฐานแม่เหล็กนะครับ ต่อมาเรามาดูตรงฐานนี้กันนะครับ เป็นสิ่งที่เราปริ้นออกมานะครับ จะมีสองด้าน ด้านหนึ่งนะครับ จะเรียบนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูลงไปนะครับ ด้านนี้เราจะใส่ตัวน็อต ยี่สิบห้า มิล เอ็ม ห้า นะครับ ลงไป เราจะใส่เข้าไปสี่ช่องนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวน็อต เอ็ม ห้า หก มิลนะครับ มาใส่ คราวนี้ตัวน็อต เอ็ม ห้า หก มิลนะครับ จะใส่ด้านที่รูเนี่ยเล็กกว่านะครับ จะมีอีกด้านหนึ่งที่รูใหญ่กว่านะครับ เราจะเอามาใส่ตัว eccentric nut รูเนี่ยจะประมาณ เจ็ด มิลนะครับเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ ผมจะใส่ตัว eccentric nut เข้าไป พอดีผมออกแบบมาให้มันค่อนข้างจะแน่นนะครับ เวลาที่เราปรับเนี่ยมันจะได้คงอยู่กับที่ไม่เลื่อนไปไหนนะครับ เพราะว่าตัว eccentric nut เนี่ยมันเอาไว้ปรับระยะสำหรับตัวล้อของเรานะครับ ให้มันเข้าใกล้ตัว X ตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ มันก็เลยอาจจะต้องแน่นนิดนึง ก็ใส่ไว้นะครับ แล้วก็กดกับโต๊ะหรือว่ากับพื้นที่ที่เราทำงานนะครับใส่น็อตแบบนี้นะครับ แล้วก็ washer อย่างที่ผมใส่ไปตอนแรกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นล้อทั้งสี่ล้อนะครับ ให้เราใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน็อตในล็อกนะครับ ก็ใส่เข้าไปรวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาล็อกกันอีกทีหนึ่งด้วยคีมแล้วก็ตัว Allen key นะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเราจะประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็คราวนี้จะมีอยู่ สี่ part หลักๆนะครับอ่ะ สาม part นะครับโทษที สาม part หลักๆ ก็คือตัว knob นะครับตัว bed magnetic bed นะครับแล้วก็ตัว carriage ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบตัว carriage นี้ แล้วก็ขึงตัวสายพานก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาดูตัว magnetic bed กันต่อ ครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเฟรมหลักนะครับ มาทำการประกอบกับตัวฐานตัวนี้ นะครับ ก็ฐานตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวร่องนะครับ ตรงนี้ สอง อันที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับขึงตัวสายพานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีขึงพิเศษนะครับ ที่เราจะเอามาแชร์กันในคลิปนี้ คราวนี้เนี่ยตัว eccentric nut นะครับ มันจะมีตัวขีดอยู่ตรงนี้ที่ให้เราปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามัน เข้าไปอยู่ในจุดที่มัน ไกลมากที่สุดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วผมก็จะเอาตัว eccentric nut นะครับ มาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ตัวที่เป็น spacer ธรรมดาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะคลายตัว พูลี่ข้างหน้านี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับของผมเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าของใครยังไม่แน่นเนี่ยหรือว่าขยับเบสซ้ายขวาได้เนี่ยที่ไม่ใช่ในแกนนี้นะครับ ก็ให้ปรับ ของตัวเองนะครับ ให้มัน แน่นที่สุดนะครับ ก็ของผมโอเคแล้วไม่ต้องปรับนะครับ วิธีการเช็ควิธีหนึ่งที่ง่ายๆนะครับ ก็คือลองเอานิ้ว หมุนตัวตรงล้อสีดำๆนะครับ ถ้าล้อเนี่ยมันขยับ ตัว carriage นี้ไปได้ทั้งหมดก็ถือว่าแน่นดีนะครับ ครับก็หลังจากนี้นะครับก็ที่เราใส่ตัวฐานเข้าไปแล้ว เราก็ใส่ตัว พูลี่ของกองแกน Y เข้าไปนะครับ คราวนี้นะครับก็ล็อกให้แน่นนะครับ ทั้งตัวมอเตอร์ข้างหลังนี้ แล้วก็ตัวพูลี่ข้างล่าง ให้ล็อกให้แน่นๆนะครับ เวลาที่เราตึงสายพานเนี่ยตัวที่เป็น bracket ตัวนี้จะได้ไม่ขยับนะครับ นะครับ แล้วเทคนิคที่ผมจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวสายพานออกมาก่อน ด้านหนึ่งของสายพานนะครับ เราจะขึงกับตัวนี้เลย โดยวิธีการขึงนะครับ ให้ทำลูปอย่างนี้ โดยให้ฟันนะครับ มันมาประกบกันแบบนี้ นะครับ ฟันจะอยู่ข้างใน ด้านเรียบๆจะอยู่ด้านนอกนะครับ ให้มันประกบกันอย่างนี้นะครับ เวลาที่ล็อกเนี่ย ตัวฟันมันจะได้ขบกันนะครับ มันจะได้ไม่เลื่อนออกมา ก็สอดเข้าไปตรงนี้ ก็เอาเอาตัว zip tie หรืออะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวตัว belt ตรงนี้ขึ้นมาให้ ให้เราจับได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าให้ฟันนะครับ มันขบกันแบบนี้ แล้วก็ เอา zip tie นะครับล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็พยายามให้มันอยู่ใกล้ตัวฐานสีขาวมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะโยงไปข้างหลังนะครับ แล้วก็จะสอดเข้ามาตรงบริเวณช่องว่างตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมสอดอีกทีหนึ่ง ผมจะวัดระยะคร่าวๆก่อนนะครับ วัดระยะคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัด ตัดตัวสายพานนี้นะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ทำการสอด เข้าไปนะครับ ตอนสอดเข้าไปนะครับ ก็ให้มันผ่านพูลี่ทุกตัว แล้วก็ ระวังไม่ให้ตัว พูลี่มันบิดในระหว่างท่อตรงอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่เอาตัวสายพานนี้ไปเกี่ยวกับตรงนี้โดยตรงนะครับ เราจะทำการ ทำเป็นลูปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดส่วนที่มันยาวออกไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมจะทำเป็นลูปนี้นะครับ ให้มันมีระยะห่าง จากตัวฐานสีขาวนะครับ ประมาณหนึ่ง ประมาณสัก สองถึงสาม เซนนะครับ เราใช้ซิปไทเนี่ยรัดนะครับ อย่าลืมนะครับให้สายพานเนี่ยฟันของมันขบกันนะครับ มันจะได้ไม่เลื่อน ทำลูปไม่ต้องใหญ่นะครับ ลูปเล็กๆแบบนี้ นะครับ มันก็จะมีช่องว่างอย่างนี้ เสร็จแล้วเราใช้ซิปไทอันหนึ่งนะครับ มาสอดไว้ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็รัดกับตัวมันเองเลย ยังไม่ต้องไปรัดกับพลาสติกสีขาวนะครับ ปึ๊บ แต่ว่าทำให้มันเหลือห่วงไว้เล็กๆอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวซิปไทอีกอันหนึ่งนะครับ ในการเกี่ยวนะครับ คราวนี้เราจะเกี่ยวกับตัวพลาสติกสีขาวแล้ว เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คล้องเข้ากับตัว ลูปตรงนี้นะครับ ที่เราทำด้วยซิปไทไว้ เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ทำการ ดึงตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการตึงสายพานนะครับ แบบนี้ ถ้าเราคิดว่ามันหย่อนไปนะครับ เราก็จะดึงตัวซิปไทตัวนี้นะครับ ตัวลูปนี้ แบบนี้นะครับ มันก็จะตึงมากขึ้น อ่า มันจะเป็นเทคนิคนะครับ ที่ผมไปเรียนรู้มาทำให้เราสามารถปรับสายพานได้นะครับ แล้วก็ maintenance ก็ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดให้มันสั้นๆนะครับ สายพานตรงนี้ที่มันยาวเกินไปก็ตัดทิ้งนะครับ สายพานเวลาตั้งนะครับ ก็คือเราจะต้องตั้งให้มันไม่ตึงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หย่อนเกินไปแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่าโอเค แบบนี้โอเค เราก็จะได้สายพานนะครับ ที่อยู่บนฐานตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัดตรงลูปนอกนะครับ ตรงนี้ตัดให้เราพอจะดึงได้นะครับ แต่ว่า ยังห้ามตัดให้มันด้วนนะครับ ก็ เราจะได้ปรับได้ในอนาคตนะครับ เสร็จปุ๊บต่อมาเดี๋ยวเราจะกลับมาดูในส่วนของ ฐานแม่เหล็กกันนะครับ ฐานแม่เหล็กที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะ เอาตัวนี้เนี่ยประกบลงไปนะครับ จะมีรูอยู่ที่บริเวณเบสนะครับ ที่เราตั้งไว้แล้ว แล้วก็ทำเหมือนกันอีกที่สองมุมข้างหน้านะครับ washer spring washer แล้วก็ เสียบเข้ารูนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการ ขันเข้าไปนะครับทั้งสี่มุม เป็นตัวน็อบนะครับ ก็ขันเข้าไปเลยอ่ะนะครับใส่ไว้ทั้งสี่มุมนะครับแล้วก็เวลาที่เรามา set up ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะ มา ปรับตัวฐานให้มันมีความสูงที่เท่ากันนะครับด้วยตัว knob ตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้การปรับฐานของเราง่ายขึ้นนะครับ ใส่ไว้ตึงมือก็พอนะครับ ก็สำหรับตรงฐานที่ติดกับเฟรมนะครับก็เรียบร้อยแล้วก็ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่าง smooth ถูกต้องดีนะครับ ไม่มีปัญหาต่อมานะครับจะเป็นส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ละก็คือในส่วนของฐานตรงนี้ที่เราจะทำการ ติดอันนี้นะครับมา ติดกับสติกเกอร์แล้วก็มาทำฐานแม่เหล็กนะครับวิธีที่ผมคิดว่ามันจะทำให้มัน สมบูรณ์มากที่สุดนะครับให้เราทำการติดตัวฐานแม่เหล็กนะครับลงไปกับตัวเฟรมตัวนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เราค่อยติดตัวนี้นะครับลงไปแบบนี้นะครับมันจะได้ พอดีแล้วก็แม่เหล็กถูกขั้วนะครับเราจะได้ไม่ผิดกัน ผมก็จะทำการลอกแม่เหล็กตรงนี้นะครับออกมาทั้งหมดเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัว สติกเกอร์ของเรานะครับลอกค่อยๆเหมือนเดิมครับ แบบนี้ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ระวังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้มันมี ฟองอากาศนะครับ อ่านะครับ เราก็จะได้ตัวฐานแม่เหล็ก ดี ไอ วาย ของเรานะครับ มันก็จะทำการ ปริ้นบนนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถ flex ได้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัว Spring Steel แต่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่านะครับ ไอตัวนี้เนี่ย คอนเซปต์นี้นะครับ ผมได้ลองกับปรินเตอร์ของผมมาหลายเครื่องนะครับ แล้วก็ปริ้นที่ high temperature นะครับ เช่นปริ้นพวกไนลอน เอ บี เอส นะครับ ก็สามารถปริ้นได้ไม่มีการเสีย หายใดๆสำหรับตัวแม่เหล็กนะครับ ก็อุณหภูมิมากกว่า แปดสิบ องศาได้เลยนะครับ ผมเคยลอง heat เข้าไปที่ หนึ่งร้อย องศานะครับ ตัวแม่เหล็กก็ยังไม่เสีย ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้กับทุกเครื่องที่ผมมีเลยนะครับ มันก็ใช้ได้นานมากนะครับ กว่าที่ผมจะต้องเปลี่ยน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราทำแค่ตัวฐาน แล้วก็ตัว bed carriage แล้วก็มีตัว knob นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อมาติดตามกันนะครับสำหรับคอร์ส Basic ทรี ดี ส่วนของ ทรี ดี Printer ใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ